เจนี่เรนี่ มีดีที่หน้าตา ดูกันเพื่อความหันษามานะมามามาสตาร์ฟิน
สนับสนุนโดย M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรดต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
อ่ะพอถัดจากชุดนั้นเรามีชุดไหนอีกคะ
ก็หลังจากที่ ชุดนั้นเสร็จนะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็คือทางบุษบาซาวมิวสิกเนี่ย
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็คือทำอาจารย์เก่งกรุงเก่าชายไร้โบสถ์แล้วก็ทำ อายอดรักด้วย
อืม
รักกลางจันทร์ที่ขึ้นป้ายเยอะ รักกลางจันทร์
อืม
หน้าเพลงพี่เขาจะสไตล์ออกจะพูดเหมือนกันนะว่าไปทางแนว
แนวเนี่ย แนวนั้นเลย
คุณยอดรัก
ครับผม
อืม
ก็เลยหลังจากนั้นมา
อืม
ก็คือบริษัทคือโปรโมทเยอะครับ
ค่ะ
โปรโมทเยอะหมดเงินไปเยอะอะไรเยอะนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า feedback กลับมาท่านก็ใจดีนะครับ
ค่ะ
ก็เลย บอกปิดบริษัท
อืมนั่นแหละก็ตอนเขาให้อยู่ไม่อยู่
คือปิด
ไปอยู่ต่างประเทศ
เขาก็เลยปิดเลย
ท่านใจดีมากใจดีมากแล้วก็
เออ
ทุกวันนี้ก็
ค่ะ
ยังไปมาหาสู่
ค่ะ
ค่ะ
ถัดมา
ถัดมาก็คือก็จะเป็นคือล่าสุด
ค่ะ
ก็คืออัลบั้มปั้นปึ่ง
ปั้นปึ่ง
อ๋อก็มีสองทั้งหมดสองอัลบั้ม
เป็น 3
สาม
อ๋อสาม
อัลบั้ม 3อัลบั้มนะครับ
คือเต็มทุกสารอัลบั้มนี่คือเต็มหมดเลย
เต็มหมดเลยแต่เพลง
อืม
อืมอืม
ที่เชียร์น่ะ อยู่ข้างในเนี่ยอีกไม่รู้ว่ากี่เพลงเลยและที่ยังไม่ได้อัดนี่นะฮะ
ค่ะ
อืม
ที่เตรียมเพลงใหม่เนี่ยแต่ชุดใหม่นี่เป็นลูกทุ่ง เป็นลูกทุ่งที่แบบว่าให้กำลังใจ
อืม ค่ะ
ไพเราะมาก
อ๋อ หมายถึงว่าปั้นปึ่งละแล้วก็คือใหม่ล่าสุดอีก
อืม
ก็ยัง
ใช่
จากใหม่กว่าปั้นปึ่งก็กำลังจะคือ
มีอีก
release เป็นเพลงให้กำลังใจ
ใช่ครับเป็นแนวลูกทุ่ง
อืม
ค่ะ
คือหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยบินน่าจะกลับมาร้องลูกทุ่งอีกครั้งหนึ่ง
ลูกทุ่งอืม
อืม
ก็เลยหลังจากออกเพลงปั้นปึ่งนะ
ค่ะ
ปั้นปึ่งนี่คือผมที่ทำเพราะว่าหนึ่งพี่แอด บอกเฮ้ยบิน
ค่ะ
พี่ขออะไรอย่างได้ไหม ตอนนั้นก็อยู่กับผมแล้วบอกให้บินเอาเพลงนี้มาร้องใหม่
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวพี่เป็นโปรดิวเซอร์ให้เอง
อืม
ค่ะ
ผมก็ผมจะร้องได้ไหมเอามาเป็นสไตล์ไหนอะ ลูกทุ่งกึ่งสมัยใหม่
อืม
พี่แอดก็เลยเรียกพี่ป้อง
ค่ะ
วง The Backup นะครับ
ค่ะ
ค่ะแบ็คอัพ
พี่ป้องแล้วก็มี พี่ทัดดี้นะครับ
อืม
ก็เลยเอ้ยมาปรึกษากันก็เลย ให้ทำดนตรีให้เป็นออกสไตล์ผมนะคือ soft ๆช้าๆเห็นไหมฮะ
ค่ะ
มันจะเป็น
พี่เจ พี่เจที่ใช่คนผมยาวๆที่ดูแลโซคูลดูแลวง Power Pat อะไรนี่ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ฮะ
อืม
นั่นก็
สนิทกับผมมากสนิทกับผม
ค่ะ
อืม
มากกับพี่แอดนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเฮ้ย แอดว่าไงก็ว่าอย่างนั้น
อืม
พี่แอดก็เลย เริ่มไปหาพี่ป้องทำดนตรีให้
อืม
พี่แอดก็เล่นเปียโนให้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่แกจะ
ค่ะ
แล้วก็เล่นกีตาร์
อืม
แต่รายละเอียดทั้งหมดอ่ะพี่ป้องคือคนที่เล่นกีตาร์วง The Backup อ่ะ
ค่ะ
นั่นแหละเป็นคนทำดนตรีให้ที่ห้องของพี่ป้องเลยนะฮะ
อืม
อืม
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพี่แอดก็เป็นโปรดิวเซอร์ในการคุมร้องให้ด้วย
อืม
อืม
นะครับรวมทั้งเพลงที่พี่แอดแต่งให้เองด้วยนะฮะ
ค่ะ
อืม
บอกว่าฝากเพลงเนี้ยยังไง
อ่า
บินต้องร้องให้ดีสุดเป็นความรู้สึกของพี่
อืม อืม
เป็นเวอร์ชั่น2ของปั้นปึงคือเพลงลืมตัว
ลืมตัว
เพลงนี้จะเป็นเพลงที่ผม
อืม
อ่า
ก็ชอบมากนะคือซึ้งมากอ่ะ
อืม
คือหลังจากที่บอกว่าปั้นปึงงอนไปแล้วเ
อืม
ค่ะ
ขาไม่กลับมาหาเรา
ค่ะ
พี่แอ๊ก็เลยแต่งขึ้นมาว่า คือฝันไปอ่ะคิดอยู่เสมอว่าเขาเนี่ยอยู่กับเราตลอดเวลา
อ่า
อืม
เป็นภาพหลอนกลับมาตลอดเวลา
ความหมายดีนะ
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่
อ่
ได้แค่
อื
า
ม
ลืมตัวว่าเรายังรักกัน
อืม
ว่าเราเคยผูกพัน
เออ
แต่มันไม่ใช่เลย
เออ
ลืมตัวอยากกอดเธอไว้ ทำไม่ได้ เธอเปลี่ยนไปแล้วจริงๆจากคนเคยรักกัน
อืม
เป็นคนอื่น
อยู่ด้วยกันในช่วงท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ขยับมาอีกมุมหนึ่งของบ้านนะคะจะเป็นมุมรวมรูป
นิดนึง ค่ะ เห็น
ด้านหลังนี้
สะดุดตาที่รูปนี้ให้
ได้รับพระราชทาน
ใช่ให้พี่บินอธิบายนิดนึง
ของที่ระลึกด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็นี่ได้รับจาก ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นน่ะเมื่อปี 48 นะครับ
อืม
ผมเองได้ไปแสดง
ค่ะ
เรียกว่า คือแสดง ต่อหน้าพระที่นั่งอะครับ
อืม
อืม
เป็นการแสดงสดนะครับแสงสีเสียงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสมัยนั้นคือภาคใต้รุนแรงมาก
ค่ะ
ค่ะ
ท่านพลเอกนภพลบุญทัพท่านเป็นรองสมุหราชองครักษ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
อืม
ท่านก็เอาศิลปินนะครับ รวมทั้งทีมงานช้างจากอยุธยาพระเนตรช้างอยุธยา
อืม
คือ ไปแสดงให้เรียกว่าชาวใต้พี่น้องชาวใต้ที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือสมัยตอนนั้นผมแสดงเป็นพระนเรศวรมหาราช
อื
อืม
ม
คือได้ให้รู้ว่า สมัยก่อน พระนเรศวรมหาราชยังกอบกู้เอกราชของประเทศไทยเราไว้ได้
ค่ะ
อืม
แล้วทำไมคนไทยที่อยู่ภาคใต้ โดนรังแกโดนคุกคามย่ำยี
ค่ะ
อืม
ทำไม จะไม่รวมพลังกันขึ้นมา
อืม
อืม
คือครับผมก็เลยมีส่วนร่วมคือตอนนั้นอาจารย์สุภักษรผู้กำกับ
อืม
ค่ะ
อ่า
ก็เลยไปแสดงต่อหน้าพระที่นั่งของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม
อืม
ค่ะอืม
ราชินีนาถ ก็หลังจากนั้นมาผมก็ได้ทำความดี
ยอด ค่ะ
อืม
ก็ได้รับรางวัลนะครับเป็นเหรียญนะครับที่ระลึก
ค่ะ
จาก ทูลกระหม่อมพระหญิงอุบลรัตน์นะครับ
อื
อืม
นะฮะ
ถือว่าเป็นเกียรติของวงตระกูล
ม
ครับ
ใช่แล้วนะคะ
มากเลยนะคะอืม
วันนี้นี่พูดถึงเด็กสร้างกันแบบต้นรายการแล้วพี่ยังไม่เจอเด็กสร้างพี่เลย
อืม
มีเด็กสร้างนะครับเด็กสร้างคนนี้นะครับตอนนี้ก็
เด็กสร้าง
ค่ะ
หลายๆคนรู้จักแล้ว
อ่า
อ่า
นะครับ
เจอกันเลยดีไหม
เป็นเด็กที่มีความสามารถเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมเห็นแววเห็นอะไรหลายๆอย่าง
อืมค่ะ
อืม
ก็เลยให้มาเป็นศิลปิน
อ่
อ๋
นะครับมี
า
อ
ซิงเกิลแรก
ค่ะ
ผมอยากเรียนเก่งครับ
น่
นะ
อืม
หลังจากนั้นเข้าวงการมานะครับ
า
ค่ะ
มีการพัฒนานะครับได้ไปเล่นหนังถูกตา
จริง
อืม
กรรมการ
อุ้ยอยากเห็นหน้าค่าตาแล้วพี่ค่ะ
ไป
เลยได้ไหมเนี่ย
ภาพยนตร์จอยักษ์เลยอืม
ภาพยนตร์ ฉายทุกโรงภาพยนตร์นะฮะ
เรียกน้องเข้ามาเลยพี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อืมเรียกมา อยากเห็นแล้ว
วันนี้ได้รับเกียรติมาด้วยนะครับผมโทรบอกว่าให้มา
อ่า
รออะไรนะมาแล้ววันนี้
ค่ะ
นะเดี๋ยวเชิญเลยน้องเบิร์ดน้องเบิร์ดนะครับโอ้
สวัสดีคร
นะฮะ
สวัสดีค่ะ
ับผมอยากเรียนเก่งผมอยากเรียนเก่ง
สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะลูกอ่ะนั่งนั่งนั่ง
ครับ
อ่า
นั่ง นี่น้องเบิร์ด
ครับ
อายุเท่าไหร่ลูก
12จะ12แล้วครับ
จะโอ้โหเป็นหนุ่มแล้วว่ะ
ฮะ เพิ่ง10 กว่าขวบเองอ่ะ
นี่11 กว่าขวบ
จะ 12
ดูโตสูงใหญ่มากเลยนะคะ
อีกหน่อยคงจะเป็นหนุ่มหล่อแล้ว
อ่า
นะ
นะเรียนอยู่ชั้นอะไรอะคะ
ครับ ตอนนี้ป.6 แล้วครับ
ป.6 โอ้โหเป็นหนุ่มแล้วอะป.6
อืม
โตไวมากสูง
ปีหน้า จะขึ้นป.6 หรือปีหน้าขึ้นม.1
ปีหน้าจะขึ้นม.1 แล้ว
โอ้จะ
อ่
ครับ
ไปอยู่มัธยมแล้วอ่
า
ค่ะโตขึ้นอยากเป็นอะไร
า
โตขึ้นนะครับ
ผมอยากเรียนเก่งครับ
อยากเป็นศิลปิน
เอ้
นี่
ย
มันต้องอย่างนี้นะมันจะได้แบบว่า
อ่าอ่า
จับ GPS ไปที่จุดหมายปลายทางเลยใช่ไหมคะนี่แหละนะเจอจุดหมายตัวเองแล้วเขาก็คือตั้งเป้าไปเลยแล้วพี่
ถูก บอกมาเลยว่าอยากเป็น
อืม
บินให้เขาเป็นหมอไหมเนี่ยเดี๋ยวแบบว่า
อะไร
เออ
เดี๋ยวเหมือนหนู
ไม่เขาปั้นมาเพื่อให้เป็นนักร้องศิลปินอยู่แล้วเขาต้องมา
เ
อ่า
เขาต้องเดินทางนี้อยู่แล้ว
ออ
เขาเกิดเพื่อมา
อืม
อืม
ฆ่า
อืม
หลายๆคน <laughs> รวมทั้งเราด้วย
ใช่ อ่ะ
นะเป็นศิลปินนะ
แนะนำตัวเองกันดีไหม
ครับ
คะ
อ่า
นะ
แนบตัวหน่อยแล้ว
เพลงเราอะไรอย่างนี้ตอน
ครับผม
เออ
นี้
ชื่อในวงการ
ครับผมตอนนี้นะครับ
ชื่อในวงการ
ชื่อ ผมก็เบิร์ดณัฐวุฒินะครับ
อืม
ตอนนี้ก็มีซิงเกิลแรกนะครับชื่อว่าผมอยากเรียนเก่งครับผม
อืม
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 เป็นเพลงเด็กๆ
อืม
อืมค่ะ
สนุกสนานครับผม
อืม
ไปชม MV ได้ใน YouTube
ชมได้ครับทาง YouTube นะครับก็พิมพ์ไปครับผมอยากเรียนเก่งนะครับ
อืม
เจอเลย
เดี๋ยวก็เจอเลยครับ
ได
มีรหัส
อืม
้
ดาวน์โหลดไหมอะไรอย่างนี้มีไหม
มีครับดาวน์โหลดเพลงนะครับกดดอกจัน496849แล้วก็ตามด้วยรหัสศิลปิน726ครับ
อืมเก่งมากจำแม่น
อืม
นะ
เลยนะ
โอ้โหเด็กตัวแค่นี้พูดจาฉะฉานมากตอนเราป.6
อืม ค่ะ
ยังเล่นหมากเก็บอยู่เลย
เห็นมีผลงานทางหาทางจอภาพยนตร์ด้วย
อืม
มีครับ
ตอนนี้
ทำอะไรมั่งลูกไหนเล่าสิ
อืม
ก็มีภาพยนตร์ที่ฉายไปแล้ว
ค่ะ
อืม
ชื่อเรื่องว่าอยากอยู่อย่างใหญ่ครับผม
อืม
อืม
ก็ และเร็วๆนี้นะครับก็จะมีภาพยนตร์มาอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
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 ชื่อภาพยนตร์ว่า Feel Good
นี
Feel Good
ฟิลกู ด
่
Feel Good รู้สึกดี
อืม
เออ
ที่มีกัน
โอ้
เป็น
เป็นหนังวัยรุ่น
เป็น
อ่
เลยครับ
ภาพยนตร์วัย
ใช่ใช่
า
รุ่นนะ
ใช่เราเคยอ่านอยู่ว่าจะมีภาพยนตร์เรื่องนี้
ชื่อดังนะเรื่องนี้ แต่วันนั้นก็เรื่องที่น้องเขาเล่นก็เห็นอยู่ตามโรงภาพยนตร์มี
อืม
ใช่
รูปน้องเขาอยู่
เออ
เอ
ครับ
อยากอยู่อย่างใหญ่
้ยดังเลยเนี่ยอย่าลืมอย่าลืมนะ
อยากอยู่อย่างใหญ่เห็นอยู่
อืม
ตามโรงภาพยนตร์เห็นรูปน้องเขาอยู่
อืมใช่
ครับ
ฟิลกู๊ดนี่คือเป็นผลงานของใครคะอ่ะผู้กำกับของ
ผู้กำกับ
เอ่อ
เป็น
พี่ดองพี่ดองฮะผู้กำกับดอง
ผู้กำกับดอง
คนที่กำกับอยากอยู่อย่างใหญ่นั่นแหละ
อ๋อคน
ฮะ
อืม
เดียวกันนะ
คนเดียวกัน
ครับ
เห็นฝีไม้ลายมือของน้องเบิร์ดแล้วติดใจต้อง
ครับ
ครับ
ไปเล่นอีกนั่นเอง
ใช่
อืม
นะคะ
ใช่
ครับ
เออนะอ่ะเล่นหนังร้องเพลงเรียนหนังสือเป็นไงบ้างลูกเราแบ่งเวลาชีวิตยังไงบ้าง
อ่า เขาแนะนำยังไงเขาสอนเรายังไงบ้างคะอาจารย์เขาสอนยังไงบ้าง
อืม
ก็ เรียนเนี่ย ต้องเวลาถึงเวลาเรียนก็ต้องตั้งใจก่อนครับแล้วก็เวลาทำงานก็
อืม
ทำงาน
อืม
อืม
ทำงานไป
ใช่เอออันนี้เห็น
สุดๆเต็มที่
สุด
ด้วยลูกเพราะว่าอะไรเรื่องเลย
เออ เขาเต็มที่เขาเต็มที่
สุดๆเลย
ค่ะเออ
แสดง
ๆครับ
แสดงภาพยนตร์ก็เหมือนกันนะผมสังเกต คือบทบาทเขาเนี่ยนะฮะ
อืม
ใครใครใครดูหนังเรื่องนี้น่ะจะต้องจำเขาได้
อืม
เพราะว่าบทบาทการแสดงเขาเนี่ยมันจะโดนใจหลายๆคนแล้วเขาเต็มที่ฮะ
อืม อ่ะ
แอค
อืม
ทีนี้ก็ร้องเพลงเดินแบบเล่น
ครับผม
อ่า
หนังทำอะไรอีกลูก
ร้องเพลงเดินแบบเล่นหนัง
อืม
หมดแล้ว
เห็นเล่นอะไรนะไอ
หมดแล้ว
อะไรที่ลูกอะไรที่ว่าเล่นเก่งๆอ่ะ
จักกะลิงเหรอที่ว่าเป็นสามลูกกิ้งไปกิ้ง
ฮะ จริงเหรอ
สี่เหลี่ยมอะไรอะไรอะ
มาเหรอคะ
เล่นรูบิก
อ๋อคิบิก
อ๋อ
อ๋อลูบิกอ๋อเหรอเอาลูบิก
อ๋อ
ไวไหมอ่ะ
อะไร
ใช้เวลาเท่าไหร่
เขาว่าเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ประมาณ
บางทีอะไม่ถึงนาทีบางทีก็ถึง
นาที
อืม
เล่นไปเรื่อยๆบางทีก็ไม่ถึงแต่บางทีก็ถึงมั่งครับ
เดียวไม่ถึงนาที จริงเหรอ
อืม
มันแล้วแต่
เออ
เอ้ยก็ไวนะนาที
มือ
ดีนะอุ้ยสมองดีมากเลยนะคะเนี่ยเออ
เดียวเนี่ย มีไหมสักนิด
ทดสอบไปทดสอบ
ทดสอบไหม
อ่ะ
เดี๋ยวมีลูบิกอยู่นะมีลูบิกอยู่นะ
อ่า
นี่
สักนิดนึง
อ่ะขอหน่อยขอหน่อยนึงนะคะ
สักนิดอ่า
พี่เจนต้องทำนี่ก่อนทำให้แบบ
โอเคอ่า
แวบ
อืมอ่า
งงๆก่อน
อ่ะเธอทำเธอแกล้งน้องเดี๋ยวฉันถือไมค์อืม
พี่ทำเหรอ
ครับ
โอเค
ไอเราไม่เป็นนะฮะเรื่อง พวกนี้เรา
โอ้ยเจนทั้งวันยังไม่ได้เลย
อ่ะแค่นี้กันง่ายๆอ่ะ
อืม
ยังไงดีเราก็ยังงงๆในขณะเราสลับเนี่ย
อ้าว เธอสลับไปยังไงแล้วมันก็ทำให้เป็นสีเดียวกันนั่นเธอสลับแล้วเหรอล่ะ
เออ เออ
เออ
อ่ะแค่นี้ก่อน
อ่าเริ่ม
ไม่เหมือนกันนะอ่ะ
เซมเปิล
ครับ
sample ก่อนง่ายๆให้น้องเขาดูก่อน
อันดับแรกเราต้องทำไงลูกดูลายก่อนใช่ไหม
โอเค
อืม
ใช่เขาต้องมีเทคนิคนะ
เขาดูก่อนดูลายก่อน
อืม
โอเค
เริ่มเริ่ม
อ่ะ
จับเวลาอ่ะ
แต่เวลาเลยนี่ไป
ปึ๊บ
เอายังครับ
อ่ะเริ่ม
อืม อืม เท่าไหร่แล้วเลยเนี่ย
ยังไม่ถึงนาที
อืม เฮ้ย
เฮ้ยนาทีจริงๆอ่ะ
หนึ่งนาที
นาที
โอ้
นาทีจริงๆ
คุณผู้ชม สุดยอด เฮ้ยเบิร์ด
ครับ
หนึ่งนาทีจริงๆหนึ่งนาทีหนึ่งนาที จะไม่ยังไม่ถึงนาทีด้วยมันจะ
หนูนี่ทั้งเก่งทั้งหล่อเลยนะเนี่ย แม่ง โอ้โห
เอาแสดงว่าคือบ่อย คือลึกเกิดความชำนาญใช่ไหม เออ
อิจฉาเด็กสาวสมัยนี้จะได้ครอบครองน้องเบิร์ด
ไม่มันจริงๆนะ แสดงว่าเขาทำหมดจนเขารู้เวลาจริงๆอ่ะว่ามันต้องแบบเป๊ะๆเวลานี้
เออคนเรามันแปลกนะ
อืม
บางทีเรา
อืม
เออ
พยายามอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
อันนี้เขา
ไม่ได้ทำไม่ได้
เรียกว่าอะไรนะ
เก่ง
เรียกรูบิกหรือคิวบิกก็ได้
คิวบิก
อ๋อ
นี่คือใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์
เก่งมากนี่ทั้งหล่อทั้งเก่ง perfect ละฉันอยากจะอายุ10 ขวบ
ฉันอยากกินเด็กฉันอยากกิน ไม่อยากเรียนเก่งนะ
ฉันอยากอายุ 10 ขวบอ่ะโอ้โห
อ่า อ่า
นะอ้าวช่วงท้ายแล้วนะคะอยากให้ฝากผลงานค่ะนะเริ่มที่น้องเบิร์ดก่อนละกันลูก
ครับ
ครับผม
ก็จะมี ซิงเกิลใหม่
น้องเบิร์ดก็ต้องขอฝากผลงานเพลงด้วยนะครับ
อืม
ผมอยากเรียนเก่งครับผมก็ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ภาพยนตร์อยากอยู่ยังใหญ่นะครับก็สามารถติดตามชมกันได้นะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับจะมีภาพยนตร์เรื่อง
อืม
Feel Good ครับผมก็
อืม
สามารถรอชมได้เลยนะครับ
อืม
เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับ
ซิงเกิลใหม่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 
ซิงเกิลใหม่นะครับก็จะเปิดตัวครับอยากเป็นเพื่อนก็ add มา
นี
อื่
ทันสมัยด้วยนี่
ม
อยากเป็นเพื่อนก็ add มา
เดี๋ยวเพื่อน add ไปนะเดี๋ยวเพื่อน add ไป
ครับ
อย่าลืมสอนเขาเล่นด้วยนะ
พี่ลินค่ะ
ครับก็นะครับ สำหรับบินเองนะครับก็ขอฝากอัลบั้มด้วยนะครับว่าจะเป็นถ้าบินได้บินแล้ว
อืม
นะจะกลับมาผลงานเพลงเกี่ยวกับลูกทุ่งแล้วก็จะมี เพลงลืมตัวด้วยนะครับ
อืม
เพลงใหม่ของเป็นเพลงลูกทุ่งเนี่ยก็จะเป็นเพลงแนวให้กำลังใจ
อืม
เพลงหวานๆซึ้งๆเลยนะครับยังไงก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้นะครับบินได้บินแล้วก่อนถ้าบินได้บินแล้วขอกันมาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากด้วยนะ
อ่า
งานจ้าง
สำหรับวันนี้ นะฮะ
งานจ้างเบอร์โทรที่ไหนพี่
งานโชว์ เบอร์เลยค่ะ
งานจ้างงานโชว์นะครับที่ใครอยากนะครับได้บินนะครับไปแสดงหรือว่าจะเป็นศิลปิน ที่เราสร้างสรรค์นะน้องเบิร์ตครับก็ติดต่อมาได้089นะครับ7438496นะครับหรือว่า 0822334434นะครับหรือทาง Facebook ก็ได้นะครับ
ค่ะ
บินคณิตพันธ์บินคณิตพันธ์แฟนคลับหรือว่า ติดต่อมาทางน้องเบิร์ตเองก็ได้นะครับน้องเบิร์ตณัฐวุฒินะครับ
ค่ะ
ครับผมนะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย
เพื่อนก็ add มา
อื ม
add ไปนะเพื่อน
รับรองเดี๋ยวแอดไป
ค่ะวันนี้ทางรายการของเราก็มีของขวัญมามอบให้กับพี่เบิร์ดกับน้องบินด้วย
อ่
โอ้
พี่เบิร์ดน้องบิน
า ไม่ใช่พี่
โอ้
เออ
เอ้า
ต่อไปเขาจะ
เป็นผู้ขอ
เป็น
ท้ายรายการ
ต่อไปเขาจะเป็นพี่แล้ว
ไม่
งงแล้ว
คือน้องเบิร์ดและความสามารถเก่งมากเลยเล่นเอาพี่เจนนี่เบอร์เลยเอามอบของขวัญก่อนนะ
โอ้โห
อยู่ใกล้เนี่ย
อ่ะ
ครับ
ขวัญใจเลยต้องมอบให้ขวัญใจเราก่อนนะ
เออ
พี่เบิร์ดนะคะ
คะเป็น
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะชัวร์ๆจากแม็กซาโก้ TV ที่ตรงไหนใหญ่ตรงนั้น
ค่ะ
โอ้แน่นอนเลยนะฮะ
ค่ะนะ ใช้กับพืชนะคะ
อ่า
ครับผมเออ
แล้วก็มีเหมือนกัน
โอ้โห
นี่นะคะ
ครับ
ชัวร์ๆนะคะเม็กซิโก
ขอบคุณมากฮะขอบคุณมาก
ค่ะ
ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้น
นะฮะ
ฉีด
นี
นะคะ
ใบก็จะให่ญ่แก่เขียวเข้มก็จะสามารถแบบสังเคราะห์แสงผลิตอาหารได้ดีว่างั้นเถอะเป็นครัวที่ดีถ้า
อ่า
อ่า
ใบไม้ใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่มีอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
ใช่ ฉีดลูกๆก็ใหญ่ได้ผลตามที่ขนาดที่ตลาดต้องการแต่ถ้าเรามีแบบว่าบ้านมีอะไรเงี้ยเราก็ผสมรดน้ำต้นไม้ที่บ้านเราได้ค่ะจะมีอัตราส่วนอยู่อันนี้
อืม
work มากค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
พ่อเจนนี่ใช้แล้วชอบมากเลยค่ะ
แน่นอนเลยนะ
นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยทั้ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พี่บินและน้อง
ด้วย
น้องเบิร์ด
เบิร์ด
<laughs>
อย่าสับสน
ค่ะวันนี้พวกเราเจนนี่
เรนนี่ค่ะ
พี่บินคณิตพันธ์
น้องเบิร์ดครับ
ในรายการ
สตาร์ฟิน
ฟินฮอตทุกสิ่งฟินทุกช็อตฟิน
ฟินเฟอ
ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม้เก่งครับผมเรียนไม้เก่ง ไม่รู้ทำไงผมจะเรียนให้เก่ง ตอนอนุบาลเพื่อนฝูงมากมาย เพื่อนขวาเพื่อนซ้าย เพื่อนหน้าเพื่อนหลัง เพื่อนหญิง